สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งอันน้ำท่วมนะครับเด้อ นี่นะครับ นาน้ำท่วมครับ นาผมเองนะครับ นี่ครับเด้อ นี่ เมื่อกี้นี่หม่องขาวๆ นั่นเป็นข้าวพี่น้อง ใหญ่หมดแล้ว บัดนี้ฝนตกสองสามมื้อ บัดนี้น้ำมันก็ไหลลงมาแต่ข้างบนเนาะ มาตันอยู่นี่พี่น้อง มันเป็นหม่องรับน้ำ ท่วมไปหมดเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มาใกล้ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เวลาข้ามนี่ต้องใช้แพข้ามครับพี่น้อง แต่เก่าก็เฮ็ดสะพานข้ามอยู่นี่แหละครับ พังซุปีพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศนาน้ำท่วม ท่วมทุกปีเลยครับพี่น้อง แต่ว่านาปังอันบ่ท่วมครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งแบบว่า คันเฮ็ดนาแล้วก็ฤดูฝน แล้วก็มันเป็นหม่องน้ำมาลงมารวมกันเนาะครับเนาะ แถวๆ กุดครับพี่น้อง ลงไปพุ้นจะเป็นกุดครับ คันเฮ็ดสะพานนี่ก็จะมีวัชพืชพวกผักปอดพี่น้อง เครือผักบุ้งเพิ่นก็จะมาตามน้ำพี่น้อง พังบัดนี้ สะพานหักพี่น้อง แต่เก่าหม่องแคๆ จังซี่นี่เป็นข้าวนะครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศ ท่วมขึ้นไปฮอดพุ้นแล้วครับพุ้น มันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ หน้าฝนพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ ก็เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ชาวนาซุคนแหละครับ ผู้ใดได้นาแบบว่าบ่ท่วมนี่ก็ดีครับพี่น้อง คันนาน้ำท่วมก็สู้ๆ ไปพี่น้อง นี่ครับ แดดนะครับเด้อ ช่วงนี้แดดครับ มาช่วงเที่ยงๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เลยมีโอกาสมีเวลาก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่แหละครับ หม่องน้ำขาวๆ นี่เป็นข้าวครับพี่น้องนะครับ เพราะเพิ่นเป็นข้าวครับพี่น้องอะ มันลดลง อันนี้มันก็ต่ำกว่ากันเนาะ มันก็เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ บรรยากาศน้ำท่วมพี่น้อง แต่ว่ามันก็ลดลงแล้วเด้พี่น้อง ตะกี้ขึ้นมาฮอดพี้แล้วพี่น้อง ริมๆ พี้ บัดนี้มันก็เริ่มบกลง ลดลง ก็พอข้ามได้ไปได้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ลอยข้ามคือเก่าแล้วครับนะครับ อุปกรณ์ข้ามแพครับพี่น้อง ใส่แพได้ครับเด้อ นะครับ ลางเทื่อคนก็ตกแพเด้พี่น้อง เวลาดึง ดึงบ่เป็นแหมพี่น้อง ตกบัดนี้ ก็ค่อยๆ ข้ามไปครับ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบชาวไร่ชาวนานะครับเนาะ บรรยากาศน้ำท่วม อากาศกำลังลด กำลังบกพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อพี่น้อง คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ